สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาลงหลัก10หน่วยบนนะครับ แบบ4ตัวซึ่งเดินต่อเนื่องมา ประมาณ50งวดนะครับ ทั้ง3สูตรลงช่องมา6งวด เข้าทั้ง6งวดนะครับ เรามาดูงวดที่7จะเดินต่อหรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนเป็นข้อมูลในทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน นี่จากงวดที่แล้วนะ ทั้ง3สูตรชนกันที่3กับ7ผลออกก็คือ2 2 7โอเคผ่าน สูตรนี้ได้7สูตรนี้ได้2สูตรนี้ได้7นะครับ ตั้ง3สูตรเดินต่อในหลัก10หน่วยบนนะครับ สูตรนี้วันที่ผ่านมาวันที่ออก 6 8 7เนี่ยสูตรเนี้ย ได้เลข6ไปอยู่หลักร้อยนะรู้สึกว่า เลข6น่าจำไม่ผิดอยู่หลักร้อย ผมเห็นว่า3สูตรนี้เดินต่อเนื่องกันนะ5 6งวด5งวดแล้ว ก็เลยเอามาลง คู่กัน ต่อในหลัก10หน่วยบนนะครับ ก็ ผลปรากฏว่าเขากลับมาเดินที่หลัก10หน่วยบนอีกก็คือมาเดินที่หลักเลข7หลักหน่วยนะ ส่วน2สูตรนี้นะครับ เดินในหลัก10หน่วยบนต่อเนื่อง งวดที่6เดี๋ยวเราจะลงงวดที่7ว่าเขาจะเดินต่อหรือไม่ในหลัก10หน่วยบนนะครับ ส่วนสูตรนี้ก็กลับมาเดินเป็นปกติ ซึ่งงวดที่แล้วไม่ใช่เขาไม่ถูกแต่เขาไปอยู่หลักร้อยนะครับ เพราะงั้น3สูตรนี้ก็ยังใช้ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดสูตรหนึ่งสูตรใดหลุดจริงๆแล้วผมก็จะเอาสูตรอื่นเข้ามาทดแทนนะ ตอนนี้ก็ใช้ต่อเนื่องกันไปก่อน ส่วนสูตรเสริมที่จะเข้ามา เดี๋ยวผมจะทยอยลงให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สูตรที่1นะครับวิธีการทำนะครับ ใช้หลักหมื่น1ครั้งหลักพัน2ครั้งหลักหน่วย1ครั้ง หลักสิบท้าย2ตัว4ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว1ครั้งหลักร้อยหน้าที่1 2ครั้งหลักหน่วยหน้าที่1 1ครั้งหลักร้อยหน้าที่2 4ครั้งหลักร้อยท้ายที่1 1ครั้งหลักร้อยท้ายที่2 1ครั้งบวก5ค่าคงที่นะครับเลข5 3กับ8ได้1 1กับ3ได้4 4กับ2ได้6 6กับ9ได้5 5กับ6ได้1 1กับ9ได้0 6กับ7ได้3 3กับ6ได้9 9กับ5ได้4นะครับผลลัพธ์4 4บวก1ครับ5บวก1นะครับบวก1กันมา ตัวหลังก็บวก6นะครับได้1ได้4 5 6 1นะครับผลออก3 3 6ได้เลข6เป็นเลขหลักหน่วยนะ วันล่าสุดที่ลงไปก็ได้6 7 8 3นะครับก็คือสูตรนี้นะครับ ที่ได้เลข6เป็นเลขหลักร้อยนะครับวันที่ผ่านมา ก็เลยมาลงต่อก็คือได้เลข7นะครับ ต่อมาสูตรที่2นะ สูตรที่2ใช้หลักแสน1ครั้งหลักพัน1ครั้ง หลักสิบหน้าที่2 5ครั้งหลักร้อย ท้ายที่1 2ครั้งหลักสิบท้ายที่1 2ครั้งหลักร้อยท้ายที่2 1ครั้งหลักสิบท้ายที่2 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่2 5ครั้งบวก4ค่าคงที่4กับ4ได้8 8กับ5ได้3 3กับ4ได้7 7กับ4ได้1 1กับ6ได้7 7กับ4ได้1 1กับ5ได้6 6บวก4ได้0นะครับ ตัวแรกบวก3นะครับ ได้3บวก1ได้4บวก2ได้6นะครับได้0 3 4 6ผลออก3 3 3 6ได้3กับ6นะครับถัดมาได้1กับ4ตามนี้นะครับ วันที่ผ่านมาที่ลงไปก็คือได้9 2 3 5ผลออก2 2 7นะครับ สูตรที่2นะครับ ต่อมาสูตรที่3สูตรที่3นะครับ ก็คือใช้หลักหมื่น3ครั้งหลักร้อย1ครั้งหลักสิบ1ครั้งหลักสิบท้าย2ตัว1ครั้งหลักสิบหน้าที่1 3ครั้งหลักหน่วยหน้าที่1 3ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 1ครั้งหลักสิบท้ายที่1 2ครั้งบวก8ค่าคงที่9กับ5ได้4 4กับ9ได้3 3กับ4ได้7 7กับ7ได้4 4กับ2ได้6 6กับ4ได้0 4กับ8ได้2นะครับผลลัพธ์ได้2 2บวก1ตัวแรกได้3 3บวก3ได้6 6บวก4ได้0นะครับ2 3 6 0ได้เลข0เป็นเลขหลัก10ถัดมาก็คือได้เลข3งวดที่ผ่านมาที่ลงไปก็คือได้3 4 7 1นะ ก็คือได้เลข7เป็นเลขหลักหน่วย เดี๋ยวเรามาดูต่อทั้ง3สูตรกันเลย เป็นงวดที่7เนาะ ในการลงช่อง บวกกันเลยนะ6กับ2ได้8 8กับ7ได้5 5กับ4ได้9เอ้ยสวัสดี6กับ2ได้8 8กับ7ได้5 5กับ2ได้7 7กับ5ได้2 2กับ8ได้0 3กับ8ได้1 1กับ4ได้5 5กับ7ได้2 2กับ5ได้7ได้7อีกรอบนะ6กับ2ได้8 8กับ7ได้5 5กับ2ได้7 7กับ5ได้2 2กับ8ได้0 3กับ8ได้1 1กับ4ได้5 5กับ7ได้2 2บวก5ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9นะ บวก5ได้4สุดที่1ได้7 8 9 1 4นะครับ7 8 9 4นะครับ7 8 9 4ก็คือนี่นะ ต่อมาสุดที่2สุดที่2 2กับ6ได้8 8กับ5ได้3 3กับ8ได้1 1กับ4ได้5 5กับ7ได้2 2กับ6ได้8 8กับ0ได้8 8กับ4ได้2รอบนะ2 6ได้8 8กับ5ได้3 3กับ8ได้1 1กับ4ได้5 5กับ7ได้2 2กับ6ได้8 8กับ4ได้2นะครับ บวก3ได้5 6บวก2ได้8 2 5 6 8 2 5 6 8นะ ถัดมาสุดที่3นะครับ8กับ2ได้0 2กับ8ได้0 8กับ2ได้0 2กับ8ได้0 3กับ9ได้2 2กับ4ได้6 6กับ4ได้0บวก8ได้8นะครับ 9 9บวก3ได้2 2บวก4ได้6 8 9 2 6นะครับ สูตรที่3ไอ้ ผิดอีกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้ว บวก1ตัวแรกนะ9กับ3ได้2 2กับ4ได้6ถูกแล้ว พอดีผมเขียนช่องไม่ตรงกันก็เลยดูสลับกันนะครับ ช่องบวกเนี่ยนะ8 9 2 6ครบทั้ง3สูตรแล้วนะเรามาดูชนกันเลขอะไร เลข4ตัวชุด5ตัว10หน่วยบนผมได้ลงไปแล้วนะครับคลิปที่ผ่านมา ก็ลองไปเทียบชนกันดูนะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ทีเดียวเลยนะครับให้ผมลง ครบก่อนถ้ามันต้องจำเป็นจะต้องลงสูตรเสริมผมจะลงเสริม หรือไม่ก็จะเอาสูตรอื่นเข้ามาเทียบอีกนะครับ10หน่วยบนนะครับ เลข7สูตรเดียวเลข8 3สูตรนะ แบบ5ตัวลงไปแล้วนี่เป็นแบบ4ตัว เลข9นะครับ2สูตรเลข4 4สูตรเดียวนะครับ ทีนี้มาดูเลขชนกัน3 2สูตรบ้าง เลข7 1สูตรเลข9 2สูตรนะ เลข4สูตรเดียวนะครับถัดมาเลข2นะครับ2สูตร เลข5เลข6 2สูตรนะ3สูตรชน2สูตร ก็มี9 2 6นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรนี้มีโอกาสเดินต่อนะครับ เลขลักษณะแบบนี้นะครับ ชนกันที่8 9 2 6นะ ยิงถ้าเล่นตัวเดียวก็คือชนเลข8เอา3ตัวนะ2สูตร เลขที่ไม่ชนกันนะครับก็คือ 7 5 4 4 5 นะครับ ในกรณีที่หลุดไป1สูตรนะครับ ในกรณีที่หลุด1สูตร ก็เป็น 7 5 4 5 นะครับ แต่ถ้าทั้ง3สูตรเดิน 7 5 4 5 ไม่เดินนะ ผมก็เลยเลือก4ตัวเด่นนี้ไว้ก่อนอยู่ในหลัก10หน่วยบนนะครับ ก็ลองเอาไปเทียบชนกับสูตร10หน่วยบน3สูตรระยะยาว ดูนะครับ จับคู่ดู เดี๋ยวไม่ก็เดี๋ยวผมหาตัวชนมาให้อีกนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปวันนี้เดี๋ยวผมจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ